คนก็บอกว่าโอ้ถึงเวลานั้นฉันมีเท่านั้นนะฉันจะช่วยโลกช่วยคนฉันทันถึงเวลานั้นฉันจะทำช่วยคนโอ้ยเมื่อไหร่มึงก็อ้างเวลาเวลามีจริงหรือเปล่ามึงก็ไม่เข้าใจเวลาไม่ได้มีจริงมีอยู่ทุกขณะที่มึงสลัดออกมึงก็เบาแล้วมึงสลัดไม่ได้มึงเนี่ยพูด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 ว่าเราถึงเวลานั้นถึงเวลานั้นทั้งชาติทั้งกี่ชาติแล้วมึงไม่เคยทำอะไรสำเร็จสักอย่าง
แต่อืม แต่แต่หนูว่าอยากทำก็คือทำเลยนะไม่ต้องรอ
ทำเลยไม่อ้างกาลเวลามันหรอก
อ่า อ่า
มันต้องซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกรู้สึกทำทำ
คือทำเลยทำ
ถือเลยเดี๋ยวก็ดูด้วยว่าเข้าป่ะ
อ้างการอ้างเวลาโอ้โห ความที่มันงกตัณหานั่นแหละตัณหานั่นแหละว่าเออกูยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อมทั้งชาติทั้งกี่ชาติมึงแล้วมึงไม่พร้อมที่จะข้ามฝั่ง
ก็ไม่พร้อม
ถ้าถ้าใจพร้อมก็คือทำเลยอ่ะ
อืม
คือไม่ต้องอืม
มึงมึงพร้อมเดี๋ยวนี้มึงก็ ก้าวเริ่มก้าวแล้วมึงไม่พร้อมมึงก็อยู่ที่เดิม อย่าไปคิด ให้รู้สึกทำทันทีรู้สึกรู้สึกซื่อสัตย์ต่อเราก็รู้สึกตัวที่หนึ่งรู้สึกรักก็รักไปเลย แล้วก็อารมณ์รักตัวนี้อารมณ์ที่มันเกิดเนี่ยมันก็ดับตัวที่สองมารับต่อตัวที่สองไม่ผิดเพี้ยน
อ่า มันเป็นที่โทรศัพท์อันนี้ไม่ไม่มีปัญหา
ก็เลิฟต่อถ้าสมมติตัวที่มันตัวที่สองกับตัวที่สามไม่ผิดเพี้ยนก็เลิฟมันหนึ่งขณะหนึ่งขณะอย่างต่อเนื่องเนี่ยสติตลอดเวลาแล้วกำลังของจิตเนี่ยมันกว้างใหญ่ทำให้เราตัดสินชั่ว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 เพราะอะไรเราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกรู้สึกเราตอบมาตลอดเวลา แต่ถ้าเราบอกเออยังไม่พร้อมยังอ้างโน่นอ้างนี่เอาสมองมาปรุงแต่งชีวิตทั้งชีวิตคุณไม่ไปถึงไหนหรอก คุณยืนอยู่ที่เดิมอยู่กับอดีตไม่กล้าก้าวคุณก็ไม่ประสบสำเร็จ
เนาะมันก็ต้องทำเลยอ่ะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าทำหรือโรค รู้สึกยังไง
ทำเลย
ทำทันที
อ่า
ผัดวันประกันพรุ่งเวลามันไหลให้คุณก็ยังอยู่ที่เดิมคุณไม่เท่าทันกฎของธรรมชาติคุณก็ถูกธรรมชาติเบียดคุณ ตกหลุมลงไปเพราะว่า มันทัน มันไม่ทันโลก โลกปัจจุบันนี่มันก้าวไกลชุบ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 จักรวาลยังหมุนไปตลอดเวลาจักรวาลไม่เคยนิ่งจิตของเขาก็ไม่เคยนิ่งหรอกใครบอกว่าจิตนิ่งนิ่งไม่จริงนะคะ ไม่มีจิตนิ่งไม่มีค่ะ ว่างสงบนี่ถูกต้องว่างเนี่ยมันว่างจากอารมณ์ต่างๆความคิดความอะไรมันว่างแต่ว่าถ้ามันนิ่งมันสงบเนี่ยมันสงบมันนิ่งสงบนิ่งเนี่ยก็หมายความว่าไม่มีถ้าสมมติว่า รู้สึกเท่านั้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ คนเห็นแก่ตัวก็เยอะขึ้น สารพิษในมะเร็งก็เยอะขึ้น คนตายคนเดินหาความตายได้เร็วขึ้น อืมเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีไม่ต้อง
เขา เขาวาง